สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเด้อจ้า มาต้มน้ำปลาแดกปลาร้าค่ะ มื้อนี้จะเฮ็ดต้มน้ำปลาร้าให้โหน่งจ้ะ ส่วนผสมของเฮาก็มีค่ะ ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าธรรมดาเนาะค่ะ อันนี้คือปลาร้าที่เฮ็ดเอง ผู้ใดอยากฮู้สูตรก็เข้าไปดูได้ใน Orawan USA ค่ะ เดี๋ยวสิลงลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะจ้า นี่ค่ะ ส่วนผสมต่อมาก็มีปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูเค็ม ประมาณ 3 ตัวค่ะ ส่วนผสมต่อมาก็มีกะปิค่ะ กะปิ แล้วก็กระเทียมดองจ้ะ กระเทียมดอง พร้อมด้วยน้ำ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็สับปะรดค่ะ ส่วนผสมต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟ นี่ค่ะ แล้วก็ผงโอวัลติน ใบเตยค่ะ สัก 2-3 ใบค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มแบบไหนก็ได้เนาะจ้า จะเอาแบบถูกแบบแพงได้หมดค่ะ ใส่ปลาร้า บักนัด หรือว่าสับปะรด น้ำตาล กระเทียมดอง ผงโอวัลติน หรือผงโกโก้นะคะ กาแฟ ค่ะ ใบเตย ข่า กะปิค่ะ อย่าลืมน้ำเปล่านะคะ อันนี้เราใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าประมาณ 8 คัพค่ะ เดี๋ยวจะลงสูตรไปข้างล่างเนาะจ้า เดี๋ยวลงสูตรไปข้างล่างค่ะ แค่ผสมร่วมกันนี่ก็หอมแล้วค่ะ ผงโกโก้หรือว่าผงกาแฟนี่สิซอยให้ปลาร้าเฮาให้มีกลิ่นหอมขึ้นเนาะค่ะ โดยที่เฮาใส่ปลาร้าแบบปลาร้าธรรมดาบ้านๆนะคะ ไอตัวไอเนี่ยปลาทูเค็มนี่ก็สิซอยให้รสชาติค่ะ รสชาติดีขึ้น ให้แซ่บขึ้นค่ะ ให้นัวให้โหน่ง ให้นัวให้โหน่ง เพราะว่าปลาร้าเฮาบ่โหน่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปต้มค่ะ จะไปต้มเคี่ยวประมาณไฟกลางๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เฮาต้มเคี่ยวไฟกลางๆเนาะค่ะ กลางถึงอ่อน ถ้ามีฟองๆก็ช้อนฟองออกนะคะ ถ้าไฟแห้งก็ลดไฟลงค่ะ เหลือไฟอ่อน เดี๋ยวต้มเคี่ยวไปค่ะ ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ จนน้ำเขางวดลงแน่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต้มแล้วค่ะ หลังจากที่ต้มเคี่ยวมาประมาณ 40 นาทีค่ะ น้ำเขาก็จะลดงวดลงมาค่ะ ให้ตัวไอ้เนี่ยค่ะ ตัวปลาร้าตัวปลาทูเค็มนี่เปื่อยละลายเหลือแต่ก้างจังซี่ค่ะ เดี๋ยวจะพักให้เย็นเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพักให้เย็นก่อนเดี๋ยวค่อยไปกรองกันค่ะ หอมอยู่ค่ะ หอมหอมหอมโหน่งค่ะ น้ำแดงๆ เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปกรอง หลังจากที่เราพักให้เย็นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปกรองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำเนาะค่ะ มาเบิ่งตอนกรองแล้วค่ะ หอมนัวหอมนัวค่ะ หอมนัวหอมโหน่ง ปลาทูเค็มมันจะเฮ็ดให้รสชาติโหน่งขึ้นเนาะค่ะ สำหรับเอาใส่แกง เอาใส่ส้มตำกะแซ่บจ้ะ เข้มข้นหอมนัวค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ ถ้าต้องการสูตรต่างๆก็เข้าไปดูได้ใน Orawan USA ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะวางลิงก์วิธีทำปลาร้าเนาะจ้ะ ปลาร้าของอยู่ช่อง Orawan USA ค่ะ เป็นช่องเดียว ช่องของคนเดียวกันค่ะ <laughs> ช่องเดียวกัน โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกค่ะพี่น้อง ช่องเดียวกันค่ะ มีไอ้หลายสูตรหลายเมนูค่ะ เป็นอาหาร เฮ็ดต้มปลาแดกปลาร้า ผสมไส้กรอกต่างๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บรรจุขวดค่ะ บรรจุขวด อันนี้เป็นขวดน้ำ ขวดน้ำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาดื่มน้ำเฮาก็อย่าทิ้งค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นขวดที่ว่าเอาน้ำใส่ในตรงเครื่องกาแฟ เป็นขวดที่บ่ได้ดื่มค่ะ ใส่บรรจุขวด เข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ได้หลายเดือนเลยค่ะ ถ้าบ่แช่ตู้เย็นนี่ ได้เป็น 2 อาทิตย์ค่ะ เคยเฮ็ดไว้ได้เป็น 2 อาทิตย์ค่ะ บ่ต้องแช่ตู้เย็นเลยค่ะ ตั้งไว้ข้างนอก อุณหภูมิตามปกติค่ะ สีแดงสวยงามค่ะ เดี๋ยวจะมีสูตรใหม่มาอีกนะคะ อันนี้คือสูตร 3 เดี๋ยวจะมีสูตร 4 ออกมา จะมีสูตรต้มน้ำปลาร้าส้มตำต่อไปนะจ้า จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า